วันนี้เราจะมาสอนประโยคง่ายๆที่เกี่ยวกับ Acer ให้พรีเซนเตอร์สุดหล่ออย่างซีวอนนะคะ เราไปดูสถานการณ์จำลองกันเลยค่ะ ผมซีวอนครับ ผมพูดไทยไม่ได้เลย ต้องหาคนมาช่วยสอนแล้วครับ เฮ้ย ใครเห็นใครก็ดูว่าเราเป็นคนไทย เพราะเราสวยใช่ปะ คุณคุณช่วยสอนภาษาไทยผมหน่อยสิ ผมพูดไทยไม่ได้สักคำเลย ได้ดิ เอาคำว่าอะไรคะ ผมรักเอลไทย เพราะเอลไทยใช้ Acer เออ นั่นแหละ แล้วเขาสอนผมตรงไหน ก็อยากจะฝากบอกซีวอนนะคะ ว่าต้องพูดแบบนี้ ผมรักเอลไทย เพราะเอลไทยใช้ Acer